กระเถิบมาที่อีสานตอนล่างนะคะพาคุณผู้ชมไปดูวิธีการบริหารจัดการกับสถานการณ์ภัยแล้งที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ค่ะ
เขาจะมีวิธีจัดการกับปัญหาภัยแล้งยังไงนะคะติดตามได้กับคุณมนทิราบำเหน็จพานรายงานเข้ามาจากนครราชสีมาค่ะ
ค่ะบรรยากาศที่เห็นอยู่ขณะนี้นะคะเป็นการร่วมแรงร่วมใจของพี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมาและชาวจังหวัดภาคอีสานตอนล่าง
กระสอบทรายหนึ่งพันห้าร้อย อ่า แล้วก็ช่องเก็บน้ำ อ่าหนึ่งหมื่นห้าพันลูกบาศก์เมตรเลยนะเออมันมีสูตรจำเหมือนกันนะ
ซึ่งจะสร้างแนวกระสอบทรายสำหรับสร้างแหล่งกักเก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้งนี่ค่ะ
แล้วผมหยุดใช้เสียงเพราะว่ามี
เริ่มที่อำเภอเฉลิมพระเกียรตินายสุรพันธ์ดิษมานรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาพร้อมด้วยนายวิจิตรกิจวิรัตน์นายอำเภอเฉลิมพระเกียรตินำชาวบ้านพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ทหารกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยร่วมกับชาวบ้านกว่าสามร้อยรายร่วมกันสร้างฝายกักเก็บน้ำด้วยการสร้างแนวกระสอบทรายเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งที่ฝายน้ำล้นร้อยเมตรหมู่สิบสองตำบลพระพุทธอำเภอเฉลิมพระเกียรติตามโครงการชาวโคราชสร้างฝายสู้ภัยแล้งเพื่อให้ราษฎรในสามตำบลอาทิตำบลมะเริงตำบลพระพุทธและตำบลหนองงูเหลือมได้มีแหล่งน้ำลดพืชผลทางการเกษตรหลังจากสร้างฝายเสร็จสิ้นแล้วจะมีน้ำเหนือฝาย หนึ่งหมื่นแปดพัน ลูกบาศก์เมตรเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับราษฎรตามนโยบายของรัฐบาลค่ะ และที่จังหวัดชัยภูมิได้นำเทคนิคการสร้างฝายขนาดเล็กด้วยลวดตาข่ายวางเป็นแนวกั้นลำน้ำชีซึ่งวางไว้เป็นช่วงๆทดแทนการใช้กระสอบทรายโดยมีพลตรีพุทธิเศษภาคการผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดชัยภูมิพร้อมด้วยนายภัทรพล ณ หนองคายผู้อำนวยการก่อสร้างสำนักชลประทานที่หกและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันจัดทำโครงการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งและปัญหาน้ำท่วมในเขตลุ่มน้ำสำคัญขึ้นโดยเฉพาะลำน้ำชีของจังหวัดชัยภูมิภายหลังสร้างฝายเสร็จสิ้นแล้วสามารถรองรับแรงดันน้ำได้ด้วยการใช้ลวดตะข่ายแทนกระสอบทรายบรรจุก้อนหินไว้ภายในตะข่ายมัดเป็นก้อนขนาดใหญ่ก่อนใช้เครื่องจักรลงไปวางกั้นลำน้ำชีทำให้อายุการใช้งานเป็นระยะเวลานานและทนต่อแรงดันน้ำและปิดท้ายที่จังหวัดสุรินทร์เกษตรกรได้เปลี่ยนการทำนาหันมาปลูกผักออร์แกนิกบนพื้นที่เพียงสองงานส่งขายตามห้างสรรพสินค้าสร้างรายได้นับแสนบาทโดยนายภูริวัฒน์บุญงามอายุ สามสิบเจ็ด ปีเจ้าของฟาร์มผักสลัดคุณภูเล่าว่าตนได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปรับใช้ด้วยการปรับเปลี่ยนการทำนาข้าวหอมมะลิหันมาปลูกผักออร์แกนิกทดแทนซึ่งระยะเวลาปลูกผักใช้เวลาเพียง สองถึงสี่ เดือนสามารถทยอยเก็บผลผลิตได้และทำมานานกว่า หก ปีแล้วแต่ละเดือนสวนผักออร์แกนิกให้ผลผลิตราว สอง ตันส่งขายทั่วภาคอีสานสามารถสร้างรายได้นับแสนบาทค่ะ ค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศการเตรียมความพร้อมในการกักเก็บน้ำไว้ใช้ในการอุปโภคบริโภคและลดพืชผลทางการเกษตรของพี่น้องชาวภาคอีสานตอนล่างค่ะช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวอื่นๆที่น่าสนใจได้จากทางสถานีค่ะ
ขอบคุณค่ะ พาลงใต้กันบ้างดีกว่า